ปั๊มโซล่า ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง
คนอะไรสวยตลอดปี ถึงมีลูกสี่เธอนั้นก็ยังสวย เธอสวมเสื้อคอย้วย แต่งทรงผม เฝ้าแอบชมเมียเขาเพลินเดินเมอเรานั้นเหมือนคอนเสิร์ตเจอแต่ที่ขี้เหร่ เมื่อเดินควงพวกทั้งปวงฮาเฮ คู่เราไม่เก รักรวนเรพันผัว เจอคนดีก็ไม่ได้ชม รักใครโดนต้ม ลวงเสียแทบหมดตัว ดูแล้วช่างเวียนหัว โอ้อับเฉา ที่ชอบเราอายุคลาวคุณแม่ สวยเหลือทนคนแก่ มาแอบรักกันใหญ่ ได้ไม่ดีแล้วที่ดีไม่ได้ จะทำฉันไหนช้ำดวงใจจริงๆพอกันทีรักที่หลอกลวงฟื้นใจ ไม่ห่วงพอแล้วเรื่องผู้หญิง ความรักหักใจทิ้ง ตัดอะไร อยู่มันไปทนช้ำใจ ทนเศร้า ลืมขอลืมเรื่องเก่าใครไม่
ฮัลโหล มีซีลแกนสตาร์ทของเครื่อง อี ที เก้าห้า ไหม ครับ ซีลแกนสตาร์ท ของเครื่อง อี ที เก้าห้า ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ถอดของเก่าได้แล้ว ตอนนี้ก็จะใส่ของใหม่เข้าไป ใส่ของใหม่เข้าไป เสร็จแล้วก็เอา ตีอัดเข้าไปให้มันอยู่เข้าให้มันเข้าที่ของมัน เสร็จแล้วตีอัด ตีซีลเข้าไปได้แล้ว ต่อไปก็ใส่แกนสตาร์ทเข้าไป ใส่แกนสตาร์ทเข้าไปเสร็จแล้วก็พลิกข้างใส่ เฟืองใส่ลิ่ม ใส่ปินล็อก ต่อไปก็ใส่ลิ่มเข้าไปเนี่ย ไปในร่องของมันนี่ลิ่ม ใส่ ไปก็ ตีเฟืองอัดเข้าไป เนี่ยตีอัดเข้าไป อันนี้เข้าไปแล้ว ต่อไปก็ใส่ปินล็อก ไปก็ใส่ปินล็อก ปินล็อกเข้าไป ให้มันล็อกป้องกันหลุด ครับ ก็ได้โอกาสรื้อมาก็อยากจะ ไล่ ไล่ทางเดินน้ำมันให้ดูว่า มันเริ่มจาก อันนี้คือไส้กรอง ตรงนี้ก็คือท้องอ่าง น้ำมันเครื่องจะอยู่ระดับประมาณนี้ อยู่ในระดับประมาณนี้ เมื่อเครื่องติด เครื่องหมุน น้ำมันก็จะถูกดูดผ่านหม้อกรอง ผ่านไส้กรองเข้าไปในรู น้ำมันเข้าไปที่ตัวปั๊ม ปั๊มมีหน้าที่ดูด ดูดน้ำมันขึ้นแล้วก็ปั๊ม อัดฉีดน้ำมันออกมาเนี่ยอัดฉีดน้ำมันตามร่องตามรูที่เห็นอยู่เนี่ย มันก็จะทะลุออกมาทางนี้ เพื่อเข้าไปในเสื้อ เสื้อสูบ เพื่อจะ น้ำมันจะได้อัดไปหล่อเลี้ยงข้อเหวี่ยงหล่อเลี้ยง ครับต้นเหตุที่ทำให้ ซีลรั่วซีลแกนสตาร์ทรั่ว ซีลแกนสตาร์ท นี่ครับซีลแกนสตาร์ทที่ใส่ไปเมื่อกี้ มันรั่วต้นเหตุก็มาจาก เนี่ยท่อท่อหายใจ ท่อหายใจตัน เมื่อท่อหายใจตันลม ออกเข้าออกเข้าออกมันไม่มีที่ไปมันก็ดันซีล ดันซีล แกนสตาร์ทให้มันหลุดออกมาทำให้น้ำมันรั่ว อันนี้คือต้นเหตุ ต้นเหตุที่ทำให้ ซีล น้ำมัน ซีลรั่วน้ำมันรั่วตรงแกนสตาร์ท อันนี้คือแกนสตาร์ทที่ใส่ไปเมื่อกี้ที่ใส่ไป ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วตัวนี้ก็เตรียมที่จะ ยกเข้า ยกเข้าเครื่องประกอบเข้าเครื่อง อันนี้คือปั๊มน้ำมันโซล่าหรือปั๊มเชื้อเพลิง ประกอบเข้าไปเข้าที่ไป ครับเมื่อเราใส่ปั๊มเชื้อเพลิงเข้าไป ขันน็อตอะไรเข้าที่เรียบร้อยแล้วให้ทดสอบ ทดสอบว่าใช้ได้หรือไม่เราก็จับโยก ถ้ามีเสียงดังแบบนี้มา แสดงว่า ถูกต้องแสดงว่าใช้ได้ ถ้าไม่มีเสียงดังก็ก็แบบนี้แสดงว่า ไม่ได้ต้องรื้อมา เช็คดูใหม่ ครับเมื่อเราใส่ปั๊มเชื้อเพลิงเข้าไป ขันน็อตอะไรเข้าที่เรียบร้อยแล้วให้ทดสอบ ทดสอบว่าใช้ได้หรือไม่เราก็จับโยก ถ้ามีเสียงดังแบบนี้มา แสดงว่า ถูกต้องแสดงว่าใช้ได้ ถ้าไม่มีเสียงดังก็แบบนี้แสดงว่า ไม่ได้ต้องรื้อมา เช็คดูใหม่ ต่อไปก็ยกถังน้ำมันขึ้น